สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ได้นำท่านผู้ชมไปร่วมงานบุญจุลกฐินของภาคเหนือ ที่วัดใหม่ศรีร่มเย็น อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย งานปั่นฝ้ายสายบุญจุลกฐินในปีนี้ มีคุณแม่ชีสันสนีเสถียรสุด อัญเชิญพระพุทธชยันตีองค์ดำนาลันทา มาประดิษฐานที่วัดใหม่ศรีร่มเย็น เพื่อให้สายบุญทุกท่านที่มาร่วมงานได้กราบไหว้บูชาขอพรด้วยค่ะ เมื่อวานนี้เราได้เก็บดอกฝ้ายมงคลสีขาวจากต้นนำมาตั้งจิตอธิษฐาน ผ่านกระบวนการถักทอ ตั้งแต่หีบฝ้าย คือการนำเมล็ดออก นำฝ้ายไปตีให้ฟู ม้วนฝ้าย ปั่นด้าย ดูวิธีการทำเหมือนง่ายๆนะคะ แต่เมื่อได้ลองทำดูบ้างก็ต้องบอกว่ายากค่ะ ต้องอาศัยความชำนาญและสั่งสมประสบการณ์การฝึกมาพอสมควร เพราะว่ามือทั้งสองข้างจะต้องสัมพันธ์กัน และมีจิตที่เป็นสมาธิ
ศาสนาคืออะไรนะซึ่งศาสนาสำหรับพระอาจารย์คือวิถีชีวิตนี่แหละของคนคนหนึ่งที่เอาหลักธรรมต่างๆมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งมีความสุขกับทุกๆอย่างในขณะที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นในงานปั่นฝ้ายร่วมสายบุญเนี่ยเราจะเห็นว่าตั้งแต่ในเรื่องของการออกโรงทานก็ดีนะในเรื่องของการจัดสวนเองต่างๆในเรื่องของการออกร้านอาหารในเรื่องของการปั่นฝ้ายหรือขบวนแห่ ทุกรายละเอียดเนี่ยมันถูกจัดสร้างขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสร่วมด้วยช่วยกันทุกคนมีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของงานเล็กๆแล้วท้ายที่สุดพวกเรามารวมกันแล้วมันกลายเป็นภาพใหญ่ๆอย่างที่พวกเราได้เห็น นี่จึงเป็นหัวใจสำคัญนะมันพระอาจารย์ถือว่ามันเป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่สามารถสอนให้คนคนหนึ่งได้รู้ได้เห็นมุมมองว่าเมื่อเราใส่ใจเนี่ยเราจะสามารถเห็นรายละเอียดปลีกย่อยมุมมองต่างๆได้มากมายทีเดียวและเมื่อเราเห็นเนี่ยมันคือทางออกของชีวิต นะนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ ทำให้หลายๆคนที่มาที่นี่แล้วรู้สึกว่าหลังจากนี้กลับไปเนี่ยเราจะต้องใส่ใจอะไรกับชีวิตเพิ่มขึ้นอีกมากมายทีเดียว
จากเส้นฝ้ายถักทอจนกลายเป็นผืนผ้า นำมาตัด เย็บ ย้อม จนมาเป็นผ้าไตรจีวร พร้อมแล้วที่จะเข้าสู่พิธีจุลกฐินณวัดใหม่ศรีร่มเย็นในเช้าวันนี้ค่ะ
ประเพณีทางชาวเหนือเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นเลยนะครับ ก็ เป็นครั้งแรกนะครับซึ่ง ทำให้เห็นว่าประเพณีของชาวเหนือเนี่ยค่อนข้างงดงาม นะครับ แล้วก็ เป็น ไม่กี่จังหวัดนะครับ ซึ่งรักษาประเพณีดั้งเดิมไว้ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ได้รักษางานทอผ้าแล้วก็ตัดเย็บ ผ้าด้วยมือนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเราได้ สืบทอด ประเพณีนะครับ แล้วก็รักษาวัฒนธรรมของทางจังหวัดเชียงรายไว้ด้วยนะครับ
เช้าวันใหม่ที่วัดใหม่ศรีร่มเย็น อากาศเย็นสบายด้วยสายฝนที่โปรยลงมาเบาๆ ชุ่มฉ่ำดุจน้ำทิพย์ก่อนพิธีศักดิ์สิทธิ์อันเป็นมงคลกำลังจะเริ่มต้น ขบวนเชิญผ้าไตรจีวรแห่งองค์จุลกฐิน เริ่มต้นตั้งขบวนจากหน้าวัดด้วยชุดไทยประจำถิ่นล้านนา ตามด้วยเครื่องอัฐบริขารบริวารกฐิน และสายบุญผู้ศรัทธาที่หลั่งมาจากทั่วทุกทิศ ทั้งศิลปินดารา เหล่าข้าราชการทหารตำรวจ ประชาชน ทั้งในจังหวัดใกล้เคียงและที่มาจากกรุงเทพ ตั้งใจมาร่วมงานบุญกันถึงเชียงรายค่ะ
จุลกฐินในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีลูกศิษย์ลูกหา หน่วยงานต่างๆมากมายนะที่แจ้งความประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพสำหรับปีนี้เองเนี่ยเจ้าภาพก็คือ ในส่วนของกองเรือยุทธการนำโดยพลเรือเอกพิจารณ์ธีรเนตรนะในส่วนของกองเรือยุทธการเนี่ยเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่พระอาจารย์ได้มีโอกาสไปสอนปฏิบัติธรรมแล้วก็พาหน่วยงานนี้ได้ทำกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวันอาภากรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติธรรมโครงการสติรู้ตัวปัญญารู้คิดนะก็ถือว่าเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์นะก็ เราร่วมกันทำนะหลังจากที่ได้คุยกันแล้วทุกคนก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วก็หลายๆคนทีเดียวหลังจากที่ได้ทราบเกี่ยวเรื่องของจุลกฐินเนี่ย ไม่มี คนที่เคยได้มางานแบบนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวนะนี่จึงเป็นเหตุว่าทำไมปีนี้หลายคนมาบอกโอ้ทหารเรือมาเยอะจังแต่จริงๆแล้วเชียงรายเนี่ยก็เป็นเขตพื้นที่น่าจะเป็นของทหารและตำรวจมากกว่า
พิธีถวายผ้ากฐินดำเนินไปอย่างศักดิ์สิทธิ์ในศาลาปฏิบัติธรรมณวัดใหม่ศรีร่มเย็น พร้อมทั้งได้รับศีลรับพรอิ่มเอมใจกันทั่วหน้าค่ะ
ปกติกองเรือยุทธการของเราเนี่ยเราก็จัดการ งานทอดกฐินของหน่วยเนี่ยเป็นประจำทุกปีนะครับแต่ในปีนี้ก็เป็นพิเศษ เนื่องจากว่า ทาง พระอาจารย์เอกชัยท่านได้เมตตาไป อบรมและสั่งสอนข้าราชการของกองเรือยุทธการนะครับท่านอบรมเปิดอบรมธรรมะให้กับข้าราชการ ซึ่ง เป็นผลดีอย่างยิ่งเลยข้าราชการของเราเนี่ยก็ได้มีดวงตาเห็นธรรมเนี่ยมากขึ้นนะครับ ในปีนี้ก็เลย ข้าราชการทั้งหมดก็เลยตัดสินใจกันว่าเรามา ทอดกฐินของหน่วยเนี่ยก็คือเป็นจุลกฐินด้วยซึ่งเราไม่เคยทำเลยนะครับ ที่ทางวัดของพระอาจารย์ที่เชียงรายนะครับ ถึงแม้จะไกลจาก หน่วยคือสัตหีบของเราเนี่ยค่อนข้างมาก แต่ก็ทุกคนก็มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ
ปั่นได้สายบุญจุลกฐินถิ่นล้านนาที่จังหวัดเชียงราย ก็เสร็จสิ้นไปด้วยความสมัครสมานสามัคคีของทุกฝ่าย ซึ่งต้องใช้ความอุตสาหะพยายาม งานจุลกฐินเป็นงานใหญ่ที่มีคนมาร่วมงานจำนวนมาก ความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ เหมือนอย่างเช่นงานครั้งนี้ ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันกับรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ที่นำเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะ
วัดใหม่ศรีร่มเย็น เราจะมีงานใหญ่ๆประมาณ3ครั้งด้วยกันนะ ในเดือนเมษาเนี่ยจะเป็นโครงการบวชถวายเป็นพระราชกุศลให้กับ สมเด็จพระเทพนะแล้วก็ในช่วงออกพรรษาซึ่งแต่ละปีอาจจะไม่ตรงกันเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของงานปั่นฝ้ายร่วมสายบุญจุลกฐินสามัคคี แล้วก็อีกงานหนึ่งที่ถือว่าใกล้แล้วล่ะนะก็คือในประมาณวันที่2ถึงวันที่9ธันวาจะเป็นโครงการ อุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติปฏิบัติธรรมภาวนานะก็จะมี คนที่มีความต้องการที่จะบวชในขณะเดียวกันก็คือเราจะปฏิบัติธรรมด้วยนะตลอด9วัน8คืนจาก หลากหลายจังหวัดทั่วทั้งประเทศ ปีนี้น่าจะเป็นประมาณครั้งที่10แล้วนะที่ทางวัดได้มีโอกาสจัดโครงการบวชในครั้งนี้เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่มีโอกาสแล้วสามารถบริหารเวลาได้พระอาจารย์ก็อยากจะให้พวกเราได้ลองเชิญชวนนะแล้วก็เปิดใจนะลองมาศึกษาธรรมลองมาอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็นำไปสู่การมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นด้วยสติปัญญา
อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
กลับมาพบกับธรรมและเรื่องราวของการเดินทางสู่เส้นทางธรรมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ก้าวเดินทุกวัน อย่าท้อ ความหวังยังรอเธอ อย่าแพ้ อย่าแพ้ใจตัวเราเอง ชีวิตไม่สิ้นหวัง ไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ